สบู่ขมิ้นหมักน้ำผึ้ง
รับรองว่าคุณลูกค้าทั้งหลายที่สั่งมาไม่ต้องรอนานแล้วนะจ๊ะนี่เลย
ผมนี่ปกติแล้วเห็นหน้าขาวๆอย่างเงี้ยแต่หน้าจะกร้านมากหน้าไม่นุ่ม
มาเป็นแสนๆก้อนพี่ตั๊กอยากจะบอกทุกคนนะผมใจเลย
ลองใช้มาแล้วครับก้อนที่ 2 ตอนนี้หน้าเป็นไงฮะ
ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระหรือว่าหน้ามีริ้วรอยอะไรต่างๆนะคือหน้าไม่สดใสนะ
หน้านุ่มหน้าเนียนขึ้นมาก ใครที่มีปัญหาเป็น ฝ้าเป็นกระ นะครับเป็นสิวอะไรเงี้ยใช้ดีมากๆพอใช้แล้วครับรู้สึกได้เลยนะ
ใช้เลยพี่ตั๊กท้าเลยอาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง รู้เรื่องเลยใช้สบู่ตัวนี้ก่อนนะล้างหน้าด้วยสบู่ตัวนี้ก่อน
หน้ากระจ่างใสขึ้นแล้วก็ฝ้าจางลงแล้วก็ลูกๆเนี่ย
โอ้แล้วหน้ามันนุ่มมาก แล้วมันไม่แห้งตึงด้วยตัวพี่เนี่ยนะเวลาแบบว่าเขาใช้แบบอะไรล้างหน้าก็ตามนะ
ติดใจกันมากเลยฮะ ของสิวเซียนเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ
มันจะขึ้นเป็น
แล้วก็ลูกๆที่เป็นสิวนะครับตอนนี้ติดใจกันมากเลยฮะ
ขาวแล้วเขาจะแสบหน้ามากเลยแต่ตัวนี้เขาจะกลับเลยครับ
ขาดไม่ได้เลยฮะต้องติดบ้านไว้ตลอด
เขาเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ
นี่
แล้วเขาใช้ตัวนี้แล้วเขา happy หน้าเขานุ่มเขาไม่ต้องทาอะไรด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครีมตัวนี้
หอมขมิ้นหอมน้ำผึ้ง ต้องบอกว่า ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจผมไม่มาบอกต่อนะไม่กล้าการันตี
ใช้คู่กันนะเธอแค่นี้เองเอาอยู่เลย
นะครับอันนี้ดีจริงครับไปสั่งซื้อ
ลูกค้าเนี่ยให้การต้อนรับแบบอุ่นหนาฝาคั่งไปทำงานอะไรที่ไหนก็ตามทุกคนก็จะเข้ามาทักว่า
แล้วก็ลองใช้กันดูครับ ดีมากๆพูดจริงๆไม่หลอกครับ สบู่ขมิ้นหมักน้ำผึ้ง
เนี่ยใช้สบู่พี่ตั๊กใช้ดีมากๆเลยใช้สบู่ของพี่ตั๊กนะ
ผมนี่ปกติแล้วเห็นหน้าขาวๆเงี้ยแต่หน้าจะกร้านมากหน้าไม่นุ่ม
สบู่พี่ตั๊กใช้ดีมากเลยนะเวลาตอนพี่ตั๊กไลฟ์อ่ะเฮ้ย
ลองใช้มาแล้วครับก้อนที่ 2ตอนนี้หน้าเป็นไงฮะ
เนี่ยมัน ตื่นเต้นแล้วมันดีใจมากๆเลย
หน้านุ่มหน้าเนียนขึ้นมาก
รับรองว่า